สวัสดีครับ สวัสดีคนรักชวนชมนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปออกมาให้ ผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าตี 5นะครับจริงๆมันก็ตกหลายวันแล้วล่ะแต่วันนี้มันเริ่มตกมาอีกก็เลยมีเรื่องมีราวจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชวนชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่บอกว่าชวนชมไม่ออกดอก ช่วงนี้ก็ จะไม่ค่อยได้ชมดอกเขาแล้วนะครับช่วงนี้จะไม่ได้ชมดอกเขาแล้ว นะอันนี้ผมนั่งอยู่ใต้ ต้นจามจุรีใต้ต้นชำฉาใต้ต้นใบก้ามปูนะครับมันมายังไงต้นนี้มันมาจากดินปลูกนะครับต้นนี้สองต้นเนี้ยมาจากดินปลูกชวนชมที่เอามาผสมดินปลูกแล้วมันมีต้นเล็กๆผมก็เลยโอเคมันอยากจะโตก็เลยลอง ปักลงดินเลยนะครับเอาจาก กระถางที่มันเริ่มโตแล้วล่ะเอาลงดินเลยแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าได้ต้นนี้มา ปีหน้าเนี่ยก็คงจะไม่ต้องไปหาใบ ก้ามปูที่ไหนไกลแล้ว นี่เอานี่แหละที่มันหล่นลงมาแล้วก็จะขุดเอาหน้าดินบริเวณแถวนี้แหละนะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะต้องย้ายต้นชวนชมออกจาก ใต้ต้นพวกนี้ นะเพราะว่าแดดมันไม่ลงชวนชมเนี่ยมันจะชอบแดดนะครับชวนชมชอบแดด เราก็ต้องย้ายมันออก เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยต้นชวนชมมันก็ยังพอ มีดอกให้ชมกันอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ดอกมันเริ่มหายไปแล้วเพราะว่าน้ำฝนมันลงนะครับ น้ำฝนมีฤทธิ์เป็นกรด นะครับเป็นกรดอ่อนๆเป็นกรดอ่อนๆแต่ถ้าเจอบ่อยๆเจอนานๆเข้า เจอซ้ำแล้วซ้ำอีกชวนชมเราก็อาจจะมีปัญหานะครับ มีปัญหายังไง ต้นเน่ากิ่งเน่าอยู่ดีๆก็เน่า นะครับนี่ผมเจอไปแล้วต้นหนึ่งตัดทิ้งไปแล้วเป็นกิ่งนั่งแท่นด้วย อย่างนี้ผมก็ยังไม่ไว้วางใจเลย นะเนี่ยยังไม่ไว้วางใจถึงจะต้นใหญ่ก็จริงนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ไว้วางใจ ก็ดูลักษณะกิ่งของเขานั่นแหละถ้าเกิดกิ่ง มันช้ำมันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีกิ่งที่มันเน่าที่มันเสียหาย จับดูทุกกิ่งเลย กลัวว่ามันจะเน่าแล้วมันจะลามเข้าหาต้นของเขาคือไอ้ที่มาวางอยู่เนี้ย มันชิดกันเกินไป ก็จะพยายามขยายอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกมาแล้วทีนี้หญ้าก็ขึ้นเยอะ อะไรต่างๆนี่ใบเขียวขจีหมดเลยแม้แต่กระทั่งชวนชมของผมนะ อ้าวอันนี้ต้นแดงอุดมทรัพย์ อันนี้แดงอุดมทรัพย์ นะ เดี๋ยวผมเอากล่องหลังให้ นี่ครับ อันนี้แดงอุดมทรัพย์นะ ดอกร่วงหมดแล้วแต่ว่านี่จะโตหรือเปล่าไม่รู้นี่ อันนี้ฝักของเขาเนี่ยนี่ ติดมากิ่งเดียวอีกกิ่งหนึ่ง เหี่ยวแห้ง เล็กๆอันนี้ฝัก ของแดงอุดมทรัพย์คือมันไม่มีดอกแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นใบเขียวขจีหมดเลย เพราะว่ามันได้รับสารอาหาร สารอาหารหลักคือ NPK ใช่ไหม ตัวน้ำฝนเนี่ย ตัว N เนี่ยธาตุตัวแรกเนี่ยจะเยอะอยู่กับน้ำฝน ช่วงนี้เป็นไปได้อย่าใส่ปุ๋ยนะครับ แนะนำเลยนะครับช่วงนี้เป็นไปได้อย่าใส่ปุ๋ย อย่าใส่ปุ๋ยงดปุ๋ยเลยเพราะว่าในปุ๋ยเนี่ยก็จะมี ถึง ถ้าจะใส่ก็คือ ให้เน้นไปปุ๋ยสูตรเสมอจริงๆไม่ใส่ดีกว่า นะครับจริงๆไม่ใส่ดีกว่าในช่วงหน้าฝน เพราะอะไรเพราะว่าตัวไนโตรเจนที่อยู่ใน น้ำฝนเนี่ย มันค่อนข้างสูงคือไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศมันมีแล้วน้ำฝนเนี่ยตกลงมาก็ดึงเอาไนโตรเจนเนี่ยลงมาด้วยนะครับสาเหตุที่ เจอชวนชมเน่าเราก็จะเจอในช่วงหน้าฝนนี่แหละนะครับแต่ถ้าใครที่ปลูกชวนชมแล้วมันไม่โดนฝนน่ะก็ถือว่าดีไปนะครับถือว่าดีไป ถ้าไม่โดนฝนเนี่ยก็ถือว่าดีไป อาจจะ ไม่มีอาการเน่าให้เห็นนะอาการเน่าก็คือมาจากต้นชวนชมเลย นะครับ ใช้ซิมเน็ต ไม่สะดุด หรือผมใช้กล่อง เนี่ยผมใช้เน็ต Wi-Fi บ้านบางทีมันก็สะดุดบางทีมันก็บอกว่าการเชื่อมต่อช้าอะไรของมันไม่รู้ ไม่ค่อยได้ไอ้นี่เลยคือใช้ คงต้องเปลี่ยนไปหาซิมเน็ตที่ว่าแล้วล่ะ อันนี้ใช้ซิมเบอร์มือถือ นะครับ คือช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ฝนมันลง ใบจะเขียวขจีมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับคุณ กะลาปะกะลาปะกะลาปะ คุณกะลาปะ มาทักทายในไลฟ์สดของเรานะครับเนาะ มันเน่ามันเสียหายจากน้ำฝน ไม่ควรใส่ปุ๋ยเลยในช่วงนี้บางต้นก็ยังอยากจะออกดอกแต่กิ่งมันยืดนะครับกิ่งมันยืด ตัดกิ่ง นี่ไงผมเจออีกแล้วต้นหนึ่งที่มันอยู่ดีๆมันก็จะเน่าจะเสียไงถ้าเกิดเราไม่เดินดูยืดอ่ะนี่ ครับ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นกิ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนั่งเป็นกิ่งแท่นหรือเปล่านี้ จำดอกไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูภาพเดิมๆของเขาว่า เขาเป็นดอกสีอะไรนะครับ เป็นดอกสีอะไร นี่เห็นไหม อยู่ดีๆมันก็เน่าเห็นไหมครับ อยู่ดีๆมันก็เน่าเอาซะอย่างนั้นน่ะ เนี่ยตรงปลายยังดูดีอยู่ ตรงปลายยังดูดีอยู่ แต่มันเริ่มเน่าอย่างเงี้ย แปวเลยเห็นไหมถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ค่อยได้ดูหรือว่านานๆมาดูทีนึงเนี่ยมันจะลามลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ลามลงมาเรื่อยๆเห็นไหมผมว่าผมจะไม่เจอต้นเดียวแล้วก็เนี่ยมาเจออีกต้นหนึ่ง ผมคิดว่าน่าจะมีแต่ก็ เราก็ดูภาพรวมนั่นแหละถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันจะเริ่มเน่านะใบมันจะออกทั้งเหลืองนะครับใบมันจะเริ่มออกเหลืองคือใบมันจะตายนั่นแหละ นะใบมันจะตาย ก็ชะเง้อชะแงมองอยู่ในสวนกลัวต้นที่ ดอกซ้อนสวยๆมันจะมีปัญหานะครับ อันนี้คือที่กิ่งเรายังพอเห็นง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่รากเนี่ย อันนั้นนะแก้ยากเลย คือต้อง เรียกว่าต้องทิ้งเลยนะครับต้องทิ้งเลย ต้องทิ้งไว้ถ้าเกิดว่าเก็บกิ่งเข้าไปชำใส่ต้นอื่นทันก็ทัน แต่กลัวมันจะไม่เห็นแล้วทีนี้มันลามขึ้นมาพอมันเข้าในรากใช่ไหม ไอชวนชมเนี่ยมันเป็นต้นกลวงๆอย่างเงี้ยมันไม่มีแก่นตรงกลางมันไม่มีนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ดอกซ้อนสวยๆเนาะถ้าเกิดว่าแก่นตรงกลางมันไม่มีแก่นตรงกลางแล้วเวลามันเน่าเนี่ยเปลือกข้างนอกมันแข็งกว่าข้างใน ข้างในมันจะอ่อนแล้วทีนี้มันก็จะกินข้างในเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเราเห็นเน่าอยู่ประมาณนี้ แต่จริงๆมันเข้ามาตรงนี้แล้วถ้าจะช่วยก็คือเอาแค่ปลายกิ่งเข้าไว้แล้วก็ไปชำใส่ต้นอื่นไปติดใส่ต้นอื่นไว้ ทำได้แค่นั้นจริงๆนะครับ ถ้าใครเจอเร็วก็ช่วยได้เร็ว หญ้าก็ขึ้นกระถาง วิธีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการ ริดใบการตัดใบของเขาออกเพื่อที่จะให้เนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ย ผมมาไลฟ์ให้ดูในตอนที่ ฝนมันตกเลยแล้วกันเนี่ยฝนตกเมื่อเช้านี่ 5:30เนี่ย 8 โมงมันยังตกอยู่เพิ่งจะหยุดตกเนี่ยแต่ว่ามันยังรินไปปล่อยอยู่แต่คือเอาง่ายๆว่าไปไหนมาไหนตากผ้าไม่ได้เนี่ยทุกวันนี้ น้ำยังค้างอยู่ที่ใบ ความชื้นมันไม่ระเหยมันไม่ระบายออกนะครับความชื้นไม่ระเหยไม่ระบายออก วิธีที่จะทำได้คือที่ผมทำคลิปไปเมื่อลงไปเมื่อเช้านี้เนาะ คือตัดกิ่งไอ้ตัดใบของเขาออกเฉือนใบของเขาออกนะครับ ทั้งสวนเนี่ยก็คงจะใช้เวลา ค่อนข้างที่จะนานอยู่นะครับตัดใบของเขาออกเพื่ออะไรเพื่อให้ อาจจะไม่ได้ออกหมดนะครับ เอาใบใหญ่ๆที่น้ำมันขังเนี่ยออก ตัดครึ่งใบครึ่งใบอย่างเงี้ย ตัดออก เพื่อที่จะให้แสงแดดของแสงแดดหรืออากาศเนี่ยมันระเหยขึ้นมา แล้ว ให้เขาเรียกว่าอะไรให้โคนกระถางของเขาเนี่ยมันแห้งเร็ว เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ย มันจะมี เรื่องของ ราน้ำค้างนะครับจะมีเรื่องของราน้ำค้างเข้ามา มันจะใบเป็นด่างถ้าด่างเสร็จปั๊บอากาศแห้งแล้วมันก็จะปลิวหากันหมดเลยคือช่วงนี้มันยังชื้นกันหมด เชื้ออาจจะยังไม่ก่อตัว นะครับอันนี้ก็ดอกซ้อนนะ กิ่งดอกซ้อนแต่เลื้อยยาวนั่งแท่นไม่สวย ถ้าจะได้ก็คือได้แค่ตรงปลายเอาไปติดต้นอื่นแล้วก็ตรงส่วนท่อนเนี่ย ไปไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเอายังไงเสียดายนะเวลาเราจะตัดทิ้ง คือบางคนก็จะบอกว่าขอกิ่งพันธุ์ขอกิ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ากิ่งมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าก็ไม่กล้าส่งให้เนาะ ตัด ให้แสงมันลง นะครับ ตัดให้แสงมันลง นิดหน่อยก็พอนะครับ ให้แสงมันลงไปนิดหน่อย ให้นี่เหมือนอย่างเงี้ยแสงมันลงมาข้างล่างไม่ได้อย่างเงี้ย แสงลงมาข้างล่างไม่ได้ แต่จริงๆแล้วบางกิ่งก็ทิ้งก็ได้นะครับนี่ กิ่งเล็กๆข้างในเนี่ยถ้าเราจะทิ้งบางกิ่งก็สามารถทำได้ แสงมันลงไปได้ความชื้นมันก็ระเหยออกมาเร็ว ก็กิ่งก็จะไม่มีปัญหานะครับ ดินที่เราใช้ก็ส่วนมากเนี่ยเวลาเขาจะปลูกชวนชมหรือทำคลิปเนี่ยดินปลูก ผมว่าดินปลูกมันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนจริงๆนะ แล้วแต่สไตล์แต่ละคนบางคนก็ผสมใบก้ามปูเยอะบางคนก็ผสมนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างเยอะ เอาง่ายๆว่าดิน ในช่วงหน้าฝนเนี่ย ให้ดินมันระบายน้ำได้ดีดีกว่า ให้กระถางระบายน้ำได้ดี จริงๆเนี่ยกระถางของเราก็ระบายน้ำได้ เหมือนกัน ทำ ระบายช้าหรือระบายเร็ว นะบางคนก็ตั้งกระถางกับพื้นดินเลย นะครับเน็ต <laughs> ผมหลุด ทุกคนครับเน็ตผมหลุด ไม่รู้ว่าไฟดับหรือเปล่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวผมมาแนะนำดีกว่าอันนี้ผมตัดออกมาได้ประมาณนี้แล้ว คือตัดให้ เห็นไหม พอตัดออกมันก็จะโล่งๆแต่กิ่งมันก็ยืดยาวเดี๋ยวเราค่อยมา ตัดกิ่งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาตัดกิ่ง นี่ผมตัดใจ อันนี้ออกไปเลยนะครับ มา ทีนี้เราได้อย่างนี้แล้ว นะครับเอาทีนี้เอาออกเนี่ยอย่างเงี้ยต้นเนี้ยผมตัดกิ่งหมดเลย ไอ้ตัดใบหมดเลย มีเหลือนิดๆหน่อยๆเหลือนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอะไรอีก จริงๆชวนชมมันไม่มีการสิ้นสุดนั่นแหละ <coughs> นี่คือตัดใบเพื่อไม่ให้ใบเขา รับน้ำไว้นะครับ แล้วเขาก็จะหาอาหารนะครับเดี๋ยวเขาจะหาอาหารลงสู่ข้างล่าง <coughs> แล้วจะทำให้ ใบพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือใครจะเก็บออกก็ได้แต่ผมจะวางไว้ตรงนี้ให้มันคุมหน้าดินไว้ก่อน คุมหน้าดินเดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเองคือให้แสง ให้ความชื้นเนี่ยให้แสงลงมาถึงโคนต้นได้นะครับแสงลงมาถึงโคนต้นได้แล้วก็ ส่วนของ อะไรล้มข้างหน้า ในส่วนของไอ้ ความชื้นก็ระเหยออกได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ตรงนี้ลมมันผ่านได้ง่ายแล้วจะทำให้ต้นชวนชมของเราเนี่ยไม่ยืนต้นเน่าตายนะครับเหมือนอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็เป็นซะอย่างนี้ อยู่ดีก็เป็นซะอย่างนี้ อยู่ดีๆก็เน่า ใบมันหนา ใบมันหนากิ่งมันจะยืดกิ่งมันยืดเพราะว่ามันได้น้ำฝน ตัดออกไปเลย อันนี้ไม่ใช่รากทองนะครับท่านผู้ชม โดนแดดเผา เดี๋ยวเข้าใจผิดว่ารากทอง แต่เขาบอกว่าถ้ามีต้นของไอ้กิ่งทองรากทองอะไรพวกเนี้ยถ้าเอามาชำมาติดที่ต้นพวกเนี้ย มันก็จะลามเข้าสู่ลำต้นแล้วก็ทำให้ต้นนั้นกลายเป็นทองทั้งหมดเลย นะอันนี้คือเสียนะครับเน่าเฉือนให้มันลงลึกกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับเฉือนลงลึกสักหน่อย มันเห็นอีกหลายต้นอยู่ที่มัน อาการมันเน่าผิดปกติ ก็คือ ก็คือตามกิ่งของเขาเนี่ยมันอาจจะได้รับเชื้อราแล้วมันมาโดนน้ำฝน แล้วอากาศมันไม่ ถ่ายเทนะครับ นี่ต้นทางนี้เจออีกแล้ว ถ้าเจอนี่รีบเก็บทิ้งถ้าไม่งั้นแล้วมันจะ มีปัญหา ตามมาอีกเยอะเลยนะครับทำให้มันตาย อ้าวหงายท้อง เนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นซะอย่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นเน่าที่ยอด เน่าที่ยอดเขา อันนี้ก็กิ่งเตรียมจะทำต่อ โอเคขดสวยอยู่แล้วทีนี้กิ่งนี้ตัดไว้นะครับว่าจะทำเป็นนั่งแท่น แต่มันแท่นไม่ติดก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นมาใหม่ ปล่อยให้ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวให้ขึ้นมาอีกสักพักหนึ่งก็จะตัด แล้วมันจะแตกออกสองกิ่งอาจจะกิ่งหนึ่งหรือสองกิ่งนะเลี้ยงกิ่งพวกนี้ให้มันโตให้เป็นพุ่มเล็กๆต้นนี้อนาคตสวยอยู่นะ จะตัดทิ้งพวกนี้นะตัดทิ้งหมดเลยกิ่ง เป็นฮอลแลนด์นะครับต่อฮอลแลนด์ เดี๋ยวก็คงต้องเดินดูในสวนต่อนี่ตรงเนี้ย กิ่งเนี้ยเริ่มจะเป็นเพราะว่าใบมันเริ่มมีปัญหา เราต้องดูอย่างเงี้ยใบที่มันเริ่มมีปัญหามันเหลืองก้านใบเหลือง มันจะเหลืองไม่เหมือนกันนะครับเหลืองใบแก่กับเหลืองเป็น โรคไม่เหมือนกันนะครับ โอ้โหมันรกมากเลยรกจริงๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาเข้ากระถาง ต้นด่างลายหินอ่อน ด่างลายหินอ่อน นั่งแท่นนะครับ จริงๆต้นแม่พันธุ์ของเขานี่อยู่ในกระถางหมดแล้วพวกนี้คือเป็นกิ่งที่เอามานั่งแท่น ไม้ด่าง ตระกูลไม้ด่างผม ไม่ได้เดี๋ยวเอามาใกล้กันเดี๋ยวมันติดกัน แยกไว้ต่างหากอันนี้ก็ต้นด่าง โซนต้นด่าง ด่างดอกสีชมพูเป็นฮอลแลนด์ด่างนะครับนี่ อันนี้ใบไม่ได้มีปัญหานะเป็นใบของเขาด่างมันนี่จริงๆนะเดี๋ยวมาแนะนำอีกทีนึงนะครับสำหรับ ชวนชมในช่วงหน้าฝนอุ้ยมันรกจริงๆรกมากครับ ชวนชมในช่วงหน้าฝนหนึ่งอย่าให้ปุ๋ยนะครับ หนึ่งอย่าให้ปุ๋ยสองเดินดูกิ่งเขาบ่อยๆกิ่งเขาอาจจะเน่า จะเสีย เห็นไหมนี่ ต้องตัดนี้นะครับตัดทิ้ง นี่กิ่งหนึ่งเห็นไหมเสีย หักได้เลย กิ่งมันจะเน่าจะเสียของเขานะครับ แล้วเห็นไหมพื้นนะครับ พื้นถ้าเกิดว่าเราตั้ง ไว้กับพื้นเนี่ยโอกาสที่ มันจะระบายเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าน้ำระบายช้าแล้วก็ต้องเอาขึ้นสู่ที่สูงถ้าขึ้นสู่ที่สูงเนี่ย คือเอาง่ายว่าน้ำมันระบาย สะดวกอยู่แล้วนะครับ น้ำระบายสะดวกอันนี้อนาคตเป็นไงมั่งเนาะต้นนี้ อันนี้ต้นนี้เลี้ยงโขดนะครับเดี๋ยววันหลังมาทำคลิปแกะให้ดู เลี้ยงโขดเขาไว้ให้มันโตจากต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหมปัญหา <laughs> พอหมุนออกมามาเจอนี่ ใบ กิ่งมันเน่านะครับกิ่งมันเน่า กำลังจะเข้ากิ่งใหญ่ ตายละ มันเข้ากิ่งใหญ่ครับ ต้นกำลังจะสวย แต่ มันก็กำลังจะซวยเพราะว่า กิ่งมันเยอะกิ่งเยอะไปก็ไม่ดีนะครับกิ่งเยอะไป มันเน่า กิ่งมันเน่าแล้วบางคนโอ้กลวงถึงข้างในเลยกว่าจะเจอมัน คิดว่าต้นไม้ไม่เป็นอะไรที่ไหนได้ ตุยซะแล้ว ผมเจอผมตัดใบ หน้าฝนนี่ตัดใบผมเริ่มปลูกแรกๆเนี่ยก็นี่แหละอาศัยจาก YouTube นะครับมาดูว่า หน้าฝนเขาทำอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ทำอย่างนั้นเลยนะ ต้นเล็กๆที่ผมเพาะไว้ ผมก็ไปตัดใบให้มันเตียนอย่างนี้เลยนะครับ ตัดใบให้มันเตียนเลยถามว่ามันโตช้าไหมถ้าเฝ้ามองทุกวันน่ะมันเหมือนมันไม่โต แต่ถ้าเราห่างๆเขาสักหน่อยเนี่ยมันโตแล้วโขดมันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัดให้ หนึ่งละลายแดงไม่มาสองเชื้อโรค มากับใบไม่มีนะครับเชื้อโรคมากับใบไม่มี แล้ว เวลาที่จะเราไปนั่งแท่นนะครับนั่งแท่น ก็เลือกกิ่งที่ประมาณอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไปปลายอย่างนี้แล้วเนี่ยแนะนำให้เป็นการเสียบกิ่งดีกว่านะครับ กิ่งประมาณนี้นั่งแท่นได้สวย ประมาณนี้นั่งแท่นได้สวย ต้นนี้ เป็นดอกเดิมๆนะครับเป็นฮอลแลนด์เดิมๆยังโชว์ดอกให้เห็นอยู่ นะ โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไป ดูแลความสะอาดดูแลความโล่งความโปร่งของ ต้นไม้ของเราก่อน ต้นนี้ก็อืดออกมาข้างนอกมาดูสิเป็นยังไง ต้นนี้จะทำให้สไตล์เป็นบอนไซที่โน้มกิ่งเขาออกมาเนี่ย มีกิ่งเยอะ ขึ้นโต๊ะสวยนะเนี่ยมันกิ่งมันเยอะดีเหมือน ต้นไม้อะไรสักอย่าง กระถางใส่ใหม่ ริดใบนะครับ อยู่ที่แจ้งที่โล่งที่แจ้งเราริดใบทิ้งเลย ให้ต้นเขาโล่งโล่ง บางทีผมทำคลิปผมก็นานๆได้ลงทีหนึ่งนะครับมันไม่มีเวลา แต่ช่วงที่ฝนไม่ตกถ้าจะออกมาไลฟ์ในช่วงกลางวันแดดร้อนๆเนี่ยไม่ได้ครับ ออกมากลางวันแดดร้อนๆนี่ไม่ได้เลยเพราะว่า โทรศัพท์เองก็มีปัญหาเหมือนกัน โทรศัพท์สะดุดแล้วก็ตัดสัญญาณไปเลยมันเครื่องมันร้อนนะครับ นะหน้าฝน ถ้าตั้งตากฝนอยู่ก็ริดใบนะครับริดใบออก งดปุ๋ยนะครับริดใบออกงดปุ๋ย ทำยังไงก็ได้ให้ออกไปรับแสงแดด ให้อยู่กลางแจ้ง ให้มันโล่งโปร่ง ให้ลมผ่าน ได้ง่ายได้สะดวกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคือเอาง่ายแค่เรามองมันก็ สะดุดตาเราแล้วนี่ยังแน่นไปหมดเลยนะครับแน่นไปหมดเลย มาดูวิธีการปลูกการดูแลกันไปต่อนะครับเนี่ย หน้าฝนนี่ก็ประมาณ2เดือน3เดือน4เดือน <coughs> ประมาณนี้4เดือนเนี่ยต้นไม้ผมจะเหลือกี่ต้น ถ้า รอให้มันเน่าไปเรื่อยๆครับ รอให้มันเน่าไปเรื่อยบางต้นเนี่ยเน่ากระถางจนเหลือแต่เปลือกแล้วก็มี มาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันหนา ในช่วงหน้าร้อน นะครับชวนชมเนี่ยจะออกดอกในช่วงหน้าร้อนแล้วก็อีกทีนึงก็คือปลายฝนนะครับปลายฝนต้นหนาวในช่วงนี้หลายๆคนก็อาจจะอย่างต้นใหญ่ๆต้นสวยๆต้นลูกรักว่างั้นเถอะบางคนก็ถอนขึ้นมาเลยนะครับถอนล้างรากดูแลรากเขาบางทีบางรากบางเส้นเนี่ยเริ่มจะเน่าแล้วก็มีนะครับลองไปรื้อดูรากของเขานะครับบางต้นเนี่ย รากเส้นเล็กๆนะเริ่มจะเน่าเข้ามาแต่ถ้าเกิดได้รับความชื้นบ่อยๆเนี่ยมันจะลามเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าความชื้นไม่เยอะไม่อะไรเนี่ยมันก็อาจจะหยุดลุกลามนะครับแล้วก็สลัดรากของเขาทิ้งเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติของเขาเนาะ เราก็ปลูกเลี้ยงตามสภาพนะครับ ยารักษาหรือว่าเซียนต่างๆผมก็ โอเคอยู่นะแต่ถามว่า เซียนที่เขาเลี้ยงต้นไม้เนี่ยบางคนเขาก็ต้นไม้มันตายเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่ของผมเนี่ยก็ผมก็มาพูดถึงว่านี่ผมปลูกเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ผมก็ทำ เขาเรียกว่าอะไรนะหาโน่นหานี่มาทำ ตายไปก็หลายต้นตายเพราะฝีมือ ก็หลายต้น นะครับ มาทำนู่นทำนี่ตัดรากแขวนรากบางต้นมันก็ตายบางต้นมันก็รากมันก็ไม่เดินมันก็ไม่ไปต่อนะครับแต่บางต้นมันก็สวย ต้นที่มันสวยเพราะว่าเราปล่อยมันไง เราไม่ได้ไปโดนมันบ่อย แต่บางต้นนี้ยิ่งประคบประงมอ้าวตายเฉยเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ชวนชมมันก็เป็นไม้เลี้ยงง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเสมอไปนะครับ ปลูกต้นไม้ชวนชมมันกินผลกินลูกไม่ได้แต่มันให้คุณค่าทางจิตใจด้วย ดอกของเขานะครับหลายคนก็ปลูกเพื่อที่จะดูดอกนะครับแต่หน้าฝนนี้เราดูกิ่งเขาเลย ปลูกดูกิ่งดีกว่าครับดูกิ่งดูลำต้นดูโขดดูความสวยงาม ดู ความเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นแหละนะ นี่แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็มาทักทายทางไลฟ์สดกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปโละใบของเขาออกให้หมดก่อนที่มันจะ เสียหายไปมากกว่านี้นะครับมันจะเริ่มมีใบที่เสียหายจากกิ่งเน่าโดนน้ำฝนโดนราน้ำค้างโดนน้ำค้างน้ำฝนโดนความชื้นอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะแล้วนะครับนะแดดส่องไม่ถึง แดดส่องไม่ถึงโคนต้น แดดส่องไม่ถึงลำต้นนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับ โอเคดีครับแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทางช่องทางของคนรักชวนชมนะครับหรือว่าท่านเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่ๆน้องๆก็อยากจะสนับสนุน Facebook ก็เข้าไปที่เพจของคนรักชวนชมได้นะครับก็ นานๆมีข่าวสารอัปเดตเหมือนกันนะครับเพจก็ส่วนมากไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ตั้งเพจไว้ มีคนมาทักทายอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่บางทีไม่ได้เข้าเพจนะครับ ไม่ได้เข้าเพจไม่ได้เข้าเฟซไปเท่าไหร่ส่วนมากก็อยู่กับ YouTube แล้วก็ทำงานต้องขออภัยหลายๆคนที่ถามเข้ามาแล้วยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับ สำหรับวันนี้แล้วคนรักชวนชมนะครับก็ต้องขอตัวลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีคลิปเกี่ยวกับการดูแล ชวนชมยังไงมาแนะนำกันบ้างนะครับก็อย่าลืม นะครับที่จะ กดไลค์กดแชร์กดทักทายหรือว่าคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube เองหรือว่าทางเพจทางเฟซก็ดีนะครับ ถ้าว่างๆจะมาตอบคำถามนะครับแต่ส่วนมากแล้วถ้าจับโทรศัพท์เนี่ยมันแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับข้อความเตือนเข้ามาเนี่ย หาข้อมูลที่ดีที่สุดเพื่อที่จะมาตอบคำถามเพื่อนๆสมาชิกกันนะครับเดี๋ยววันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ